Yeah, yeah, yeah. ใช่ You used to be my girlfriend แต่มันก็แค่อดีต ฉันกลับไปทบทวนฉันรู้ตัวเองว่าฉันมันผิด เพื่อนบอกเรื่องธรรมดาไอ้สัสตัวมึงอย่าเอาไปคิดเธอบอกกูให้ลืมไอ้เรื่องต่างๆกูอย่าไปคิดฉันก็ยังคงรักถึงฉันจะรู้ว่าเธอจะไป She leave me alone กูไม่มีเธอแล้วกลับ tonight ตอนนี้มีแต่แฟนที่ช่วยกูเรื่องปัญหาของใจ ไม่รู้สึกมันเก่าเธอบอกให้กูลืมลืมมันไป ฉันก็ยังคงรักถึงฉันจะรู้ว่าเธอจะไป She leave me alone กูไม่มีเธอแล้วกลับ tonight ตอนนี้มีแต่แฟนที่ช่วยกูเรื่องปัญหาของใจ ไม่รู้สึกเหมือนเก่าจะบอกให้กูลืมลืมมันไป กูไม่น่ารำคาญกูเป็นเรื่องเหี้ยส่วนหนึ่งของชีเออยู่คนเดียวมานานเพื่อนเธอบอกว่าเธอยังไม่ชินเอจำได้ไหมเขานั้นที่เราเจอกันนั้นแม่งโคตรดีเอตอนกูจูบกับชีไอเหี้ย feel นั้นแม่งโคตรจะดี เธอคงมองกูงงเธอร้องไห้ตอนโทรกูรั้งเธอเอาไว้แต่ว่ายังไงเธอ want to go คือเรื่องจริงไม่โม Welcome to my phone มีแต่เพื่อนเท่านั้นที่ช่วยกูตอนกู feeling low ตอนนี้ I'm all alone yeah, yeah, yeah. เธอไม่คิดจะหันมามองกูเลยสักที yeah, yeah. เมื่อก่อนนี้ยังมีไฮไลท์อยู่ใน ไอ จี ตอนนี้เธอคงฉันก็ยังคงรักถึงฉันจะรู้ว่าเธอจะไป yeah. ฉันก็ยังคงรักถึงฉันจะรู้ว่าเธอจะไป ฉันก็ยังคงรักถึงฉันจะรู้ว่าเธอจะไป She leave me alone กูไม่มีเธอแล้วกลับ tonight ตอนนี้มีแต่แฟนที่ช่วยกูเรื่องปัญหาของใจ ไม่รู้สึกมันเก่าเธอบอกให้กูลืมลืมมันไป ฉันก็ยังคงรักถึงฉันจะรู้ว่าเธอจะไป She leave me alone กูไม่มีเธอแล้วกลับ tonight ตอนนี้มีแต่แฟนที่ช่วยกูเรื่องปัญหาของใจ ไม่รู้สึกเหมือนเก่าจะบอกให้กูลืมลืมมันไป ทั้ง อี พี นี้กูให้เธอ ยังจำวันแรกที่กูได้เจอ ตอนนี้ยังคิดถึงเธอเสมอ แต่เธอยังไม่รู้ว่าตอนนี้กูเพ้อเธอบอกกูว่าเบื่อไง ให้รอยไม่เบื่อใจ ไอ้เหี้ยเธอเบื่อไวเธอลืมแม่งโคตรง่ายแค่อยากจะถามว่าอยู่ตรงนั้นสบายดีเปล่า ตอนนี้อากาศแม่งโคตรจะหนาว How you feel right now กูทำสตาร์แต่เรื่องของเธอยังจำเป็นภาพ หลังเธอเดินไปทำไมอากาศมันโคตรจะหนาว